ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง NY_MakeMoney Channel นะคะเพื่อน คลิปนี้นิกกี้ก็จะแนะนำวิธีหาเงินนะคะ จากแอปที่มีชื่อว่า StepGo นะคะเพื่อน ซึ่งแอปนี้เนี่ยมันเป็นแอปเกี่ยวกับการที่เขาพัฒนามาเพื่อให้เราแบบสนใจหันมาออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะ หลักๆแล้วมันก็จะให้เราไปเดินไปวิ่งนะคะแอปนี้นะ โดยส่วนใหญ่นะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็สามารถแบบว่าแลกเหรียญเนี่ยเอามาสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ ระหว่างที่เราออกกำลังกายเนาะ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วนอกจากการเดินการวิ่งแล้วเนี่ย มันก็ยังแบบว่ามีกิจกรรมภายในแอปอื่นๆให้เราทำเพื่อหาเงินด้วยนะคะ เพื่อนอย่างเช่นการดูโฆษณา การเข้าไปเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะรวมอยู่ในแอปนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะคะนิกกี้ก็จะมาสาธิตวิธีการทำงานหาเงินในแอปนี้ให้ดูกันนะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะเพื่อนตอนนี้เนี่ยก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 1 ล้านครั้งนะคะ เปิดมาได้สักประมาณ 5 เดือนกว่าๆแล้วนะคะเนาะก็เป็นแอปที่เล่นได้ฟรีนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเอ้ยกำลังหาแอปที่แบบได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็หารายได้เสริมไปด้วยแอปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้เพื่อนเนี่ยไปดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีเลยนะคะ แต่ว่าเฉพาะ Android เท่านั้นเนาะโอเค ถ้าใครสนใจเนี่ยนิกกี้ได้ทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง description แล้วนะเพื่อนไปดาวน์โหลดมาสมัครตามคลิปที่นิกกี้แนะนำได้เลยนะคะโอเคต่อก่อนอื่นที่เราจะไปทำการดูกันนะคะ ว่าแอปนี้มันหาเงินยังไงนะคะ เพื่อนนิกกี้ก็ฝากกดติดตามช่อง NY_MakeMoney Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นิกกี้ด้วยนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามให้ถึง 500 follow up ด้วยนะคะ เพื่อนใกล้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวเนอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กี้ทำคลิปต่อๆไปนะคะโอเค เมื่อเพื่อนดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาสมัครตามคลิปที่นิกกี้แนะนำไปเลยจ้าเมื่อเพื่อนกดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเด้ง pop up ให้เราขออนุญาตเข้าถึงการใช้งานแอปก่อนนะคะ ก็กดขออนุญาตให้เรียบร้อยนะเพื่อนเนาะแล้วมันก็จะเด้งป้ายบอกว่าให้เรานะคะรับ 15,000 เหรียญทองนะ แต่ว่าเราต้องไปทำการกดเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็กดกากบาททิ้งนะคะเพื่อน แล้วให้เรามากดล็อกอินตรงของฉันนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงรูปคนตรงนี้เลยนะ นี่นะคะแอปนี้มันจะสามารถล็อกอินได้ 2 ช่องทางก็คือ Facebook แล้วก็ Google นะคะ เพื่อนสะดวกทางไหนก็ล็อกอินทางนั้นได้เลยนะ แต่นิกกี้จะล็อกอินด้วย Google นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะเด้งบัญชีที่เราเลือกเข้าสู่ระบบนะคะ เพื่อนเลือกบัญชีใดบัญชีหนึ่งนะ เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นชื่อเราเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยก็จะรับตรงนี้ไปเลยนะคะ 15,000 เหรียญทองมั้งที่กี้จำไม่ผิดนะ แต่อันนี้นิกกี้ได้ทำการเล่นไปแล้วนะคะเนาะมันก็เลยได้เหรียญเพิ่มนะคะเพื่อนๆอย่างแรกนะคะ เพื่อนก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำงานในแอปนี้นะ ก็ต้องมาใส่รหัสเชิญเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนๆเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ ก็กดกรอกรหัสเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสเชิญเพื่อนนะคะนิกกี้ก็ได้ทำการทิ้งรหัสเชิญเพื่อนของนิกกี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนิกกี้นะคะ ก็ฝากเพื่อเป็นกำลังใจให้นิกกี้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆให้เพื่อนดูด้วยนะคะเนาะก็ฝากใส่ด้วยนะคะ ใส่เสร็จปั๊บก็จะได้รับฟรีไปเลย 5,000 เหรียญทองนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วส่วนวิธีการทำงานในแอปนี้นะคะ เพื่อนก็ไม่มีอะไรยากให้มากดตรงหน้าหลักตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้ารวมกิจกรรมทั้งหมดในแอปที่เขาให้เราทำเพื่อสะสมเหรียญนะคะนำไปแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็ PayPal นั่นเองนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวนิกกี้จะแนะนำวิธีการทำงานในแอปนี้แบบคร่าวๆเอาที่เพื่อนพอเข้าใจนะคะ เพราะว่าถ้าอธิบายแบบละเอียดยิบเนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะเนาะกิจกรรมแรกนะคะก็เป็นการเหมือนกดเข้าไปเช็คอินนะคะ เพื่อนเช็คอินรายวันตรงนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยถ้าเราเช็คอินสูงสุดครบ 30 วันเนี่ยได้อยู่ที่บวก 20,000 กว่าเหรียญนะคะเนี่ยเราก็กดเช็คอินนะคะแล้วก็ดูโฆษณามันถึงจะได้รับเหรียญนะคะเนาะก็กดได้เลยนะคะ ส่วนในตรงคะแนนที่มันขึ้นมาตรงนี้เพื่อนก็สามารถกดเข้าไปเพื่อดูความรับได้เลยนะเนาะแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นจำนวนเหรียญแล้วก็เพชรนะคะ ที่เราทำกิจกรรมทั้งหมดตรงนี้มันก็จะรวมสะสมให้ตรงนี้นะคะ เพื่อสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ส่วนไอ้ตรงเพชรตรงนี้นะคะ เพื่อนกดเข้าไป นะลองกดเข้าไปดูนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบให้เราทำกิจกรรมนะคะ ก็กดรับตัวนี้ได้เลย อันนี้เหมือนมันจะให้เราจับรางวัลได้ทุกๆ3ครั้งนะคะ เนี่ยก็สามารถเข้ามาจับได้นะ เนี่ยก็เลื่อนไปนะคะ มันก็จะเหมือนแบบลุ้นให้เรารับเพชร หรือรับเหรียญสะสมนั่นเองเนาะ ก็กดได้ทั้งหมด3ครั้งนะ กดไปเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะนิกกี้ก็กดครบหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถกดเข้ามารับได้ทุกๆนะคะ แล้วก็สามารถมาทำได้3ครั้งเนาะตรงนี้นะคะเนาะ ส่วนไอ้ตรงถุงตรงนี้นะคะเพื่อนก็ต้องให้เราไปทำการดูโฆษณานะคะ เป็นจำนวนเหมือนแบบ10โฆษณานะคะ เพื่อนเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะขึ้นบอกให้ดู10โฆษณานะ ก็จะได้รับบวกไปเลย288เหรียญนะคะเพื่อนๆก็วิธีการทำภารกิจนะคะทำยังไงนะก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีภารกิจให้เราดูโฆษณาอันนี้เป็นจำนวน5โฆษณานะคะเพื่อนๆเนี่ยเราก็กดดูไปนะคะ แต่ละภารกิจเนี่ยมันก็จะมีเหรียญบอกกำกับนะคะ ว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยมันจะได้รับเท่าไหร่นะคะเนี่ยเห็นไหม ก็เข้ามาดูนะคะเนี่ย กิจกรรมอะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะเหรียญที่เขาแบบให้เยอะมากเลยนะกับเพชรที่เอาไว้ถอนเงินนะคะเพื่อนเนาะ ส่วนไอ้ตรงนี้นะคะไอ้กิจกรรมตรงรับรางวัลจากการเดินเนี่ยถ้าเรากดไปเดินเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอะไรเห็นไหมเขาก็บอกแลกเหรียญทอง9เดิน5ครั้งเพื่อรับเหรียญนะคะ ถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะแบบงงๆว่าทำยังไงนะคะ เพื่อนก็ไม่ยากนะคะ ให้เพื่อนเลื่อนขึ้นมาเนี่ยสังเกตไอ้ตรงนี้นะคะวงกลมตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกแอปนี้มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเหมือนแบบออกกำลังกายเดินอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเราไม่อยากเดินนะคะ ใครที่แบบยังไม่มีเวลาอะไรเงี้ยเราก็สามารถเขย่าเพื่อให้ก้าวตรงนี้มันขึ้นนะคะ เพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนิกกี้จะสาธิตให้ดูนะเดี๋ยวนิกกี้จะเขย่าโทรศัพท์นะคะ แล้วก้าวเดินตรงนี้มันก็จะขึ้นนะคะเพื่อน เนี่ยเห็นไหมเพื่อนนิกกี้ไปเขย่ามาแล้วนะ ก็คือเขย่าครั้งแรกนิกกี้ได้19 ก้าวนะคะ เพื่อนๆเราก็กดรับนะ เพื่อแลกเหรียญทองได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นการให้เราดูโฆษณานะคะ เพื่อนเพื่อรับเหรียญนั่นเองนะ เราก็ดูให้จบนะคะ นี่นะคะพอดูโฆษณาเสร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะขึ้นให้เรารับเหรียญทองบวกเพิ่มนะคะถ้าอยากได้รางวัลคูณ2ก็กดดูโฆษณาได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงรางวัลจากการเดิน5ครั้งเนี่ยได้1ครั้งแล้วนะคะถ้าอยากทำให้ครบ5ครั้งนะคะก็ไปเขย่าหรือไปเดินตรงนี้ก็ได้นะคะใครที่แบบอยากออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็หารายได้เสริมไปด้วยก็ไปเดินตรงนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็พอก้าวเดินมันเพิ่มเนี่ยก็มากดดูโฆษณาอย่างที่นิกกี้ทำนะคะเนาะเป็นจำนวน5ครั้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็มากดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะคะเนาะทำให้ครบ5ครั้งนะคะอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะส่วนในตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นเนี่ยเหมือนป้ายบอกนะคะให้เราเข้าไปหมุนวงล้อนะเพื่อลุ้นรับเหรียญมีได้10ครั้งต่อวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการขูดบัตรนะคะเพื่อนเขาให้เราขูดฟรีเนี่ยตรงเนี้ยมีเขาเรียกอะไรมีคูปองให้เราขูดฟรีประมาณ7ครั้งนะคะส่วนจะทำให้ครบ20ครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูโฆษณานะคะเพื่อนเพิ่มนะเพื่อที่เราจะเอาคูปองมาขูดตั๋วนะคะเพื่อนเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมันก็เหมือนให้เราเข้าไปเล่นเกมอะค่ะเพื่อนๆสล็อตนะทำไปเลย10ครั้งนะคะพอครบ10ครั้งปั๊บมันก็จะได้รับเหรียญสะสมนะคะเพื่อนประมาณนี้เลยนะเนี่ยส่วนกิจกรรมอื่นเนี่ยก็เลื่อนลงมาแล้วก็จิ้มไปทำได้เลยนะคะเนี่ยถ้าทำสำเร็จมันก็จะขึ้นรับนะคะแต่ละภารกิจเห็นไหมเขาก็จะมีจำนวนครั้งบอกให้เรานะคะว่าให้เราทำครบกี่ครั้งเนี่ยเราถึงจะได้รับเหรียญนะคะเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะกดจิ้มมาทำดูได้นะคะเพื่อนๆเนาะส่วนไอ้ตรงนี้นะคะเพื่อนเนี่ยไอ้ตรงรายงานเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบสำหรับคนที่แบบโฟกัสการออกกำลังกายเป็นหลักเลยนะแบบอยากเดินอยากวิ่งอะไรอย่างนี้นะแล้วก็สามารถมาตั้งเป้าหมายได้นะคะโดยการกดตรงนี้นะเห็นไหมเขาก็จะมีเนี่ยจำนวน9นี้2,009เนี่ยถ้าเราอยากตั้งเป้าหมายให้มันเยอะขึ้นนะคะสมมติวันนี้เดินได้2,009แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะตั้งให้แบบว่าเยอะขึ้นเราก็มากดบวกนะคะ2,509อะไรอย่างนี้นะคะก็ตั้งเป้าหมายว่าจะลดกี่แคลอรี่นะคะเพื่อนเนี่ยก็มีบอกนะคะหรือว่าเราจะตั้งเป้าหมายเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้เห็นป่ะเนี่ย มีแคลมีกิโลเมตรมีเวลาให้เราแบบว่าจะใช้ทำภารกิจนะอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ตั้งไปแล้วกดบันทึกได้เลยนะคะเพื่อนเนาะ นะแอปนี้ก็ดีนะคะทำให้แบบว่าเราได้สุขภาพที่ดีด้วยแล้วก็สร้างรายได้เสริมไปในตัวด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อนะจำนวนก้าวที่เราแบบเดินทั้งหมดมันก็จะมาสะสมตรงนี้ให้เรานะคะว่าเราเดินวิ่งทั้งหมดไปกี่ก้าวแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเรียกอะไรรายชื่อเพื่อนที่เราเชิญนะแต่นิกกี้ก็คือยังไม่ได้ทำการเชิญเลยนะคะเนาะมันก็จะรวมไปตรงนี้เลย ประมาณนี้เลยแล้วสำหรับวิธีการเชิญเพื่อนในแอปนี้นะคะก็มากดตรงหน้าหลักนะคะเพื่อนๆแล้วก็เลื่อนลงมานะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายเลยที่เราจะสามารถหาเหรียญได้ในแอปนี้นะคะก็คือการเชิญเพื่อนเนาะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าเชิญเพื่อนปกติเลยนะคะถ้าอยากเชิญเนี่ยก็กดเชิญทันทีได้เลยแล้วก็สามารถคัดลอกลิงก์นะคะแชร์ไปตามโซเชียลต่างๆได้เลยนะคะเพื่อนเนาะแล้วแต่เรานะ แล้วก็อย่าลืมให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนกรอกรหัสเชิญเพื่อนของเราตรงนี้ด้วยนะ เขาจะได้รับเหรียญฟรีไปด้วย เราก็จะได้คอมมิชชั่นด้วยนะคะ เพื่อนเนี่ยนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการเชิญเพื่อนนะคะ ว่าให้เพื่อนเข้ามาทำกิจกรรมครบนะ ก็จะได้เหรียญตามนี้นะคะ เนี่ยสามารถเข้ามาอ่านได้เลย ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาวิธีการถอนเงินนะคะ ก็ให้มากดตรงของฉันนะคะ แล้วมากดตรงถอนเงินตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยแอปนี้นะคะ มันก็จะสามารถถอนเข้าได้ 2 ช่องทางก็คือ True Money Wallet แล้วก็ PayPal นะคะเพื่อนๆขั้นต่ำเนี่ย True Money Wallet นะคะใช้ 10 บาทนะคะเนาะในการถอนนะคะ ก็ใช้เหรียญสะสมอยู่ที่ 120,000 นะคะ บวกกับอีกเพชร300 นะคะ เพชรตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ในการถอนด้วยนะคะเพื่อนเนาะวิธีการหาเพชรก็ไม่ต้องแบบกังวลนะว่าเราจะหาไม่ได้นะคะ แค่เราเข้ามาทำกิจกรรมในแอปทุกวันนะคะ เราก็ได้เพชรสะสมแล้วตรงนี้นะคะง่ายๆไม่ยากเนาะถ้าครบเนี่ยก็ลองมากดยืนยันการถอนได้นะคะ เพื่อนเนี่ย นะคะเขาก็จะบอกว่าเหรียญไม่พอนะคะ เราก็ต้องทำให้เหรียญพอก่อนนะ แล้วก็มันก็จะมีตั้งแต่ระดับ 100 จนถึง 500 นะคะ แอปนี้ถอนขั้นต่ำเนี่ยตั้งแต่ 10 บาทจนถึง 500 นะคะเนาะ ก็ประมาณนี้เลยดูจำนวนเพชรด้วยนะคะ ถ้าจะถอนนะ แล้วก็ PayPal เนี่ยถอนขั้นต่ำตั้งแต่ 2 ดอลลาร์จนถึง 20 ดอลลาร์นั่นเองนะคะก็ประมาณนี้เลย ถ้าเราถอนเสร็จเนี่ยเราสามารถมาดูประวัติการถอนเงินได้ตรงนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยเห็นปะเขาก็จะขึ้นประวัติการถอนให้เราเลยประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับแอปนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะ เพื่อน StepGo เนาะใครที่แบบว่าเป็นสายออกกำลังกายรักสุขภาพนะคะ ก็โหลดแอปนี้มาเล่นได้นะคะ เพื่อนเล่นฟรีนะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เราระหว่างที่เราออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เพื่อนได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งเงินเนาะแอปนี้นะคะ ก็คือดีมากๆเลยเนาะถ้าใครสนใจเนี่ยก็นิกกี้ได้ทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง description แล้วนะคะ ไปดาวน์โหลดแล้วก็มาสมัครตามคลิปนิกกี้แนะนำได้เลยแอปนี้เนี่ยนิกกี้ไปดูรีวิวมาแล้วนะคะเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้จริงนะถ้าคลิปหน้านิกกี้เหรียญครบนะคะ ก็จะมาถอนให้ดูเลยยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะเพื่อนเนาะก่อนจะลากันไปนะ อย่างที่บอกนะคะฝากกดติดตามให้ถึง 500 follow up ด้วยนะคะเพื่อนแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นิกกี้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเคยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้นิกกี้นะสำหรับคลิปนี้นิกกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ